กัดสีเต็มที่ก็จะสวยกว่านี้อีกนะคะ อันนี้เริ่มมีเม็ดชมพูนะคะ เริ่มมีเม็ดออกชมพูชมพูเลยนะคะ เม็ดสีขาวชมพูกระดูกเขียวสะดือแดงนะคะ หว่างหูก็เป็นสีแดงนะคะ หว่างหูสีแดงแบบนี้ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พามาดูอิเหนาบุษบานะคะ อิเหนาบุษบา จะคล้ายๆอิเหนาขาวหรือเปล่า คือดิฉันซื้อมาคือใบเขียวมาก ตอนนั้นซื้อมา4ใบแต่ เป็นใบเขียวนะคะ ซื้อมาในราคา200นะคะ ต้นเล็กนิดนึงนะคะ ตอนนี้ก็ได้มาเลี้ยงแบบ2เดือนแล้วนะคะ เพิ่งจะกัดสีออกมาขาวๆนะคะ เดี๋ยวรอให้เขากัดสีเต็มที่แล้วต้นใหญ่ ดิฉันก็จะมาถ่ายทิ้งไว้ก่อนนะคะ แล้วมาดูกันนะคะ ว่าเขาต้นใหญ่แล้วกัดสีเต็มที่จะเป็นยังไงนะคะ
อันนี้เป็น
ซื้อมาในนามอิเหนาบุษบานะคะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ยังดูเป็นอิเหนาขาวอยู่นะคะ เพราะยังไม่กัดสีชมพูนะคะ แต่ก่อนหน้านี้เขาก็เขียวนะคะ พอเขาเขียวแล้วเขาก็เริ่มมาขาวแล้วนะคะเพื่อนๆ มาขาวแล้วไม่รู้จะเป็นชมพูไหม เดี๋ยวมาดูกันอีกทีค่ะ โอ้ยกว่าจะชมพูนะคะเพื่อนๆ ขนาดเลี้ยงไว้ในตู้อบนะคะเนี่ย ก็จะประมาณนี้ นี่ค่ะเพื่อนๆ อิเหนาบุษบาของเราก็ได้กัดสี ขาวแบบนี้นะคะ เริ่มมีเม็ดสีชมพูแล้วนะคะ อิเหนาบุษบาถ้าเขากัดสีเต็มที่เขาก็จะเป็นชมพูเลยนะคะเนี่ยค่ะเริ่มกัดสีชมพูแล้วนะคะ นี่คืออิเหนาบุษบานะคะ แตกต่างจากอิเหนาปกติยังไง เดี๋ยวพาเดินไปดูอิเหนาปกตินะคะ นี่อิเหนาบุษบาที่เราเลี้ยงไว้ตั้งแต่ต้นเล็กๆนะคะ ต้นเล็กจิ้วหนึ่งนะคะ เราซื้อมา150เล็กมากค่ะ150และตอนนี้ก็โตนะคะ โตเป็นสาวแล้วนะคะ อิเหนาบุษบาของเราก็โตเป็นสาวแล้วเริ่มกัดสีเต็มที่แล้วนะคะ วันไหนที่เขากัดสี ยังไม่เต็มที่นะคะ ยังไม่เต็มที่ยังไม่ชมพู เต็มที่นะคะ สะดือก็จะเป็นสะดือแดงแบบนี้นะคะ กระดูกเขียว สะดือแดงกระดูกเขียวก้านเขียวนะคะ ก้านเขียวหลังใบก็ประมาณนี้ค่ะ ถ้ากัดสีเต็มที่ก็จะเป็นชมพูเลยนะคะ ก้านเขาก็จะเป็นสีเขียวแบบนี้ค่ะ ตอนออกมาใหม่ๆนะคะเขาจะเป็นเม็ดแบบประมาณนี้เนาะเหมือนกับอิเหนาธรรมดานะคะ แต่ว่า พอถ้าเขากัดสีเต็มที่นะคะเขาจะชมพูแป๊ดกว่านี้อีกนะคะ ชมพูแบบเยอะมากค่ะ ชมพูแบบเต็มใบเลยเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ตอนที่เขาเต็มใบอีกทีนะคะเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะพามาดูอิเหนาบุษบาของเราตอนกัดสีเต็มที่ด้วยนะคะ นี่กัดสีเต็มที่ก็จะสวยกว่านี้อีกนะคะ อันนี้เริ่มมีเม็ดชมพูนะคะ เริ่มมีเม็ดออกชมพูชมพูเลยนะคะ เม็ดสีขาวชมพูกระดูกเขียวสะดือแดงนะคะ หว่างหูก็เป็นสีแดงนะคะหว่างหูสีแดงแบบนี้นะคะ สะดือแดง มีเม็ดสีแดงขาวแบบนี้นะคะ เดี๋ยวไปดูอิเหนาธรรมดาของเรากันเนี่ยค่ะ เป็นอิเหนา บ้านๆนะคะ ไม่ใช่อิเหนาบุษบา เป็นอิเหนาบ้านๆเขาก็จะเป็น หว่างหูก็มีแดงนิดนึงนะคะ สะดือก็ไม่แดงนะคะ สะดือเขียว ก้านใบเขียว ออกดำนะคะ โคนใบ ส่วนกระดูกก็เป็นสีเขียวแบบนี้ค่ะ หลังใบแบบนี้ค่ะ อิเหนาธรรมดา ก็จะถ้าเขาแบบกัดสีเต็มที่ก็จะเป็นสีขาวนะคะ จะไม่มีชมพู ไม่เหมือนอิเหนาบุษบาเนาะ แต่ต้นนี้ก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แล้วค่ะ ขาดน้ำขาดแรง ไม่ <laughs> ค่อยได้ดูแลเท่าไหร่ ส่วนอิเหนาบุษบานะคะ จะออกมาชมพูแป๊ดสวยขนาดไหนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ เพื่อนๆจะได้มาดูอิเหนากันนะคะ อิเหนา บุษบาของเราว่าสวยแค่ไหนนะคะ อันนี้อิเหนาธรรมดานะคะ ลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ